แสงสุริยาจะลาเหลี่ยมโลกลมเย็นพายเอ็นไว้โย ลมช่วยโบกพัดปลิวลิ้วมา จักจันเรไร เร่งร้องก้องพนา จวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่า ดนตรีสวรรค์ แสน สุดเสียดายมองไปใจเต้น ยามเมื่อตะวันเย็นเย็น เคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่ร่วมกัน ตะวันละฟ้าเสียงน้ำทัดสาไหลสอลำธาร เคยเด็ดดอกบัวสามบาน เห็นทุกวันแล้วเศร้า ใจ โอ้ พี่จ้าพี่เอ๋ย ลืมง่าย จังเลย เปลี่ยนคู่เจยโอ้ใจน้อ ใจ ลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ กอดหมอนนอนเดียวดาย คิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน เห็น หมู่นกกาภาวะลมลง จับผู้จูจีประคอง เหมือนพี่กับน้องคอยร่วมอยู่กิน ตะวันละฟ้า พี่เจอ น้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิต ตราบชั่วฟ้าดิน น้องลืมไม่ ลง